สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่าง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูที่ลับแห่งหนึ่งนะ คือจริงๆรู้เลยแหละว่าคนที่เล่นมานานน่ะรู้แล้วว่าที่นี้มันมีอยู่แต่คนที่เพิ่งเล่นใหม่เขาไม่รู้ไง แต่จริงๆก็คือเราก็งงอยู่เลยมันคืออะไรอะไม่เข้าใจคือเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะงงนะ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะดูก่อนใจเย็นๆก็คือเราก็เอาพวกมาหลายๆคนมันจะได้ดูสนุกสนุก ก็คือไม่รู้จะแต่งหน้าหลอนกันไปไหนดูเซ่ นี่ค่ะ เราจะพาพวกเขาไปนี่หน้าแปลกกันทุกคน แต่ว่าเขาก็สวยดีนะ <laughs> ปะปะปะ <coughs> เดี๋ยวเราก็พาทุกคนเขาขี่รถไม่ใช่ขี่สับปะรดนะขี่รถ เอาแล้วเด็กผู้ชายคนนี้เขาบ่มา จะขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่งั้นก็ต้องหลังคาแล้วแหละอ้าวหลังคาก็หลังคา พอเอ้ยรถนี้นั่งได้หลายคันนะเนี่ยเอาจริงอ่ะ เฮ้ยแต่อยากรู้ว่าข้างในมันนั่งได้กี่คันอยากรู้ว่าซูมเข้าไปได้ไหม แกมันซูมไม่ได้อะฮะหมุนได้ไหมหมุนได้ไหมหมุนก็ไม่ได้อีกอยากรู้มากเลยว่าข้างในมันมีอะไรทำไมนั่งได้หลายคนหรือมันจะเป็นแบบนั่งได้ประมาณ500คนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวลองไหมอย่าพึ่งเลยคลิปหน้านู่น คลิปแบบคลิปว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกค่อยทำจบ <laughs> อ่ะไป มันไปทางไหนนะ นั่นสิจำไม่ได้รู้เลยว่าต้องไปทางนี้แหละแต่ล่ะนั่นไงเกาะรถจริงๆด้วยไม่เห็นนึกว่านั่งข้างในโอ้ยโอเคโอเคไป อย่างน้อยก็ขึ้นมาครบทุกคนนะจ๊ะ แกคือฉันพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วฉันสต็อปคลิปไว้อะช่วยด้วยดิโอ้โห เสียเวลามากเอาใหม่ ไม่ต้องพูดเยอะวนกลับไป ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรคือแบบว่าตั้งแต่เราเล่นเกมนี้มายังไม่รู้เลยว่าที่นี่คืออะไร นะก็คือแบบอยากรู้มากเอาจริงแล้วพูดมา5 นาทีแล้ว โอ้ อะไร คือทุกคนคงจะไม่ได้ยินที่เราพูดใช่ปะ สต็อปไว้ตั้งนานแล้วพูดกี่นาทีอะ โอ้สงสารตัวเอง <laughs> โอ้ยสู้ชีวิตมาก อ่ะ ไปเหอะไปเหอะอย่ามัวแต่พูดเยอะ ตรงนี้ปะเอ้ยเนี่ยตรงนี้คือที่ลับอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราลองไปก่อนทางนี้เราไม่เคยมา หวังว่าเอ้ย อะไรอ่ะ จะเจอผีปะ แก ที่ที่ฉันจะไปมันไม่ใช่ทางนี้นะจริงๆแต่คืออุโมงค์อะไรกันใครเคยผ่านเม้นมาหน่อย คืออุโมงค์อะไรอ่ะน่ากลัววนกลับไปได้ไหมไม่เอาอะไม่อยากเล่นนะตอนกลางคืนเอ้า สว่างพอผมไม่อยากเล่นสว่างทันทีเลยจ้ะ ที่นี่ที่ไหนคะ เฮ้ย เฮ้ย ที่ไหนเอ่ยที่ลับอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าต้องมาแล้วปะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน อันนี้คลิปหน้าแน่นอนเจอกันทุกคน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่น่ากลัวมากเลยอะอยู่ดีๆก็เป็นอุโมงค์มืดๆแบบเนี้ย แล้วดิฉันมาเล่นตอนกลางคืนเนี่ยนะ แบบมือไม้สั่นไปแล้วตอนนี้อู้แข็งด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้าเอ้า อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเลยเอ้าแล้วรถฉัน ไปชนอีกทีมีโอกาสระเบิดได้เลยนะ เอาอย่าชนนะอย่าชนนะ เฮ้ยน่ากลัว มันคือที่ไหน ทางที่จะไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ทางนี้หรอกนะแต่เราเห็นเฮ้ยไม่เคยผ่านไหนลองหน่อย เอ้ยน่ากลัว <laughs> น่ากลัวเมื่อกี้ขนลุกเลยอะ คือถึงจะเป็นในเกมแต่ฉันก็กลัวถ้าเจอผีนั้นมันจะกรี๊ดขึ้นมาหรือว่าเป็นภูเขาไฟนั่นแหละนี่แหละไม่รู้ว่าใช่ที่ลับหรือเปล่านะแต่คือมันเป็นแบบนี้อ่ะ ก็คืองงมากมีไว้เพื่ออะไรแล้วมันก็มีทางเป็นแบบเนี้ยงงสุดๆเลยค่ะเอ้ยหรือว่าตรงนี้มันจะเป็นภูเขาเมื่อกี้ที่เราลงไปมันจะมีระเบิดใช่ไหม เนี่ยตรงนี้มันจะมีระเบิดอยู่อ่ะ โคตรงงจ้า มีแบบมียังไงเอ่ยวิฉันกลัวเพื่อนๆมาหน่อยสิ เรียกมาให้หมดเลยอ่ะนี่ เรียกมาให้หมดนี่ จะได้เลิกกลัวกันมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคืออะไร คือใครแบบ คือใครเข้าใจกับเรื่องเนี้ยคือแบบ แบบว่าเม้นมาหน่อยเดี๋ยวไปอ่านเลย งงมากเลยอ่ะมีไว้เพื่ออะไรมีระเบิดมาวางไว้แบบเนี้ยหรือมันจะเป็นกับดักอะไรบางอย่างที่แบบ เอ้ยเราต้องไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีแค่นี้จ้าไม่ใช่ไปแล้วเจอสะพานแดงนี่โอ้สุดยอด <laughs> เป็นทางลัดเลยแหละอ่ะแล้วก็ไปแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิมใช่ไหม เฮ้ยแล้วเมื่อกี้อุโมงค์อะไรอ่ะภูเขาไฟหรือ งง อ๋อมันต้องไปข้างล่างเหรอ ไปข้างล่างก็ไปข้างล่าง อ่ะเนี่ยมันคืออะไรเอ่ยเอ้านี่ งงมากเลยอ่ะเฮ้ยแล้วตรงนี้ก็มีทางข้าม เฮ้ยเป็นสถานที่หลอนที่หนึ่งที่เอามาทำคลิปได้แต่แนะนำให้ทำตอนกลางวันกลางคืนอย่าหาทำเรื่องผีหรือว่าอย่าหาฟังเด็ดขาด แบบทำเองบางทีก็หลอนเองแหละ <laughs> ถึงขนาดจะไม่ใช่เรื่องจริงนี่แล้วมันก็เป็นทางแบบนี้ ไม่เข้าใจ เอาจริงงงมาก มีไว้เพื่ออะไรอ่ะมันคือที่ไหนเอ่ยไม่เข้าใจอ่ะ พูดไม่เข้าใจประมาณ100 รอบแล้วแหละ ก็งงจริงๆ คือมันคือที่ไหนเราจะสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ถ้าข้ามภูเขานี้ไปมันจะเจออะไรอ่ะจะเจออุโมงค์เมื่อกี้อีกหรือเปล่าอุโมงค์เมื่อกี้โอ้โหเล่นไปขนลุกไป น่ากลัวแบบ ถึงในเกมมันจะตอนกลางวันแต่เอ้า อะไรถึงในเกมมันจะตอนกลางวันแต่ตอนนี้กลางคืน <laughs> ช่วยด้วยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนโอ้ยแล้วทำไมมันไปอย่างนี้ไม่ได้อะ เอ้า มันคือที่ไหนเฮ้ยทะเล ทะเลนี่ ทะเลใช่ไหมอ้าวไปไม่ได้น่าล่าสุดติด ช่วยด้วย ไปก็ได้ ฉันจะเอาเพื่อนๆมาอยู่ด้วย ฉันจะไม่ยอมอยู่คนเดียวเด็ดขาด อ่ะ ไปด้วย ไปกันเลย เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนแล้วลองไปดีกว่าอุ๊ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้ เนี่ยมันเห็นทะเลอ่ะ เห็นทะเลด้วย ไม่ใช่ จะไปนู่นจ้า เอ้า สรุปคือเมื่อกี้เห็นทะเลนี่ไง ทำไมมันไปไม่ได้ เอ้ย ไปได้แล้วไปได้ ทะเล เฮ้ย ทะเลที่ลับปะเนี่ย ไม่เคยเห็นตรงนี้เลยอะ ทะเลอะไรวะ เอ้า อะไรเนี่ย ตรงนี้มันทะเลอะไรอะ มันตะกุกตะกากอย่างนี้หรือว่าเขากำลังจะสร้างอะไรบางอย่าง มันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ ในที่สุดก็มาดูได้นะ เอาบ้านอะไรอีกอะเจออะไรอีกอะ เฮ้ย เอาสรุป ยังไง แล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาบ้านหัวใจ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆ จะเจออะไรอีก อ่ะ เจอฟาร์ม แสดงว่าทะเลที่เดิม ทำไมทางมันงงจังอะ เฮ้ย เกินปุยมุ้ยอะเอาฉันงงเลย ประสบการณ์คืออะไรก่อนที่มีที่นั่นขึ้นมาแล้วอยู่ดีเราก็กลับเข้าเมืองตัวเองเป็นที่เรียบร้อย แต่อุโมงค์เมื่อกี้ เฮ้ยหรือเราจะทำเลย ไปก็ได้อ่ะ ไป ใครอยากให้พาไปดูอุโมงค์นั้นเม้นมา เดี๋ยว เดี๋ยวจัดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอุโมงค์ เรื่องอุโมงค์นี้แหละ มาไขปริศนากับ อุโมงค์นี้ อ่ะพรุ่งนี้เจอกัน คือแบบไม่รู้จะหลอนไปไหนแบบหูหลอนแบบเท้าสั่นเลย เฮ้ยเมื่อกี้มันหลอนจริงๆแต่ถึงแม้มันจะเป็นอุโมงค์ที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรก็ตามนะแต่คือแบบ อยากไปตอนนี้อ่ะลุ้นไม่ไหวแล้วว่ามันคืออุโมงค์อะไรทำไมมันเป็นแบบนั้นแล้วที่ตรงนี้มันคืออะไรที่มีระเบิดอยู่มาแล้วมันมีเพื่ออะไรเอ้ย โอ้ยหรือว่าเป็นกับดักของไอ้พวกนี้ใช่ปะ อ่ะ คิดแบบนี้ไหม มันน่าจะเป็นกับดักของไอ้พวกนี้แหละ น่าจะใช่มั้งหรือไม่ใช่โหแล้วตอนแรกฉันพูดอะไรไปมั่งเนี่ยโอ้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะ คือแบบว่าพูดไปตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ว่าสต็อปอยู่ เนี่ยแล้วทางมันซ้อนกันมากแสดงว่าเป็นกับดักของไอ้พวกนี้หรือเปล่าไอ้พวกเอเลี่ยนเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ว่าเรียกเอเลี่ยนไปก่อน งงมากๆงงแบบนี่แหละ ไม่ใช่เลยแหละใช่ปะ ใครคิดว่าใช่บ้างเป็นกับดักของพวกนั้น แบบ โอ้ยมันจะมีทางไปไหนอีกไหม อยากเล่นต่อนะเนี่ยแต่ ก็สั่นไปสั่นมา เนี่ยอุโมงค์ตรงเนี้ยเราไม่เคยผ่านนะ มันก็มีทางสิ้นสุดแค่นั้นแหละ จบ อ่ะมาเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆมาปิดคลิปก่อนดีกว่านี่มาเลยทุกคน เดี๋ยวมาปิดคลิปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวคนนี้ล่ะ มาแล้วนั่นไงข้างหลังแล้วก็อีกสองคนมา อ้าวปาปิดคลิปเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กดติดตามให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว